สวัสดีครับผมช่างวินคันเร่งไฟฟ้านะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับตัว ดันรางนะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุด Dominator 500 เครื่อง 210 นะครับผม
ไอตัว 210 นี่ช่างวินมันใส่ได้เหรอเห็นปลั๊กไม่เหมือนรุ่นอื่นเลยปลั๊กไม่มีไม่ใช่เหรอ
ก็ใส่ได้นะครับผมทำให้มันใส่ได้นี่แหละก็คือใส่ไม่ได้แล้ววันนี้เราจะมาวัดสัญญาณนะครับผมก็คือพี่ๆนะครับเรียกร้องมาหลายคนนะครับตัว ถ้าปกติรุ่นนี้จะเอาไปทำเป็น รถด่วนขนผักนะครับส่วนวันนี้ก็มาที่ตลาดไทยก็จะเป็นรถด่วนขนผักแล้วก็เอาไปทำรถสไลด์นะครับก็ถามหาว่าช่างวินดันรางได้ไหมบอกว่าตัดต่อสายไฟถ้าตัดต่อสายไฟคือได้แต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมาวัดสัญญาณนะครับผมก็คือให้มันใช้ได้แบบไม่ต้องตัดต่อสายไฟวัดสัญญาณแล้วก็ไปเขียนโปรแกรมใหม่นะครับผมอันนี้ไม่ใช่คันนี้นะครับคันนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับแต่ว่าจะเป็นอีกคันนึงนู่นคันนู้นคันสีเขียวนะครับเพราะว่าคันนั้นวางเครื่องนอกมานะครับเป็นเครื่อง210เหมือนกัน ดันรางมาใส่ไม่ได้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาวัดสัญญาณนะครับผม เพื่อให้พี่ๆได้ใช้กันได้ประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ได้อัตราเร่งดีนะครับผมไม่ต้องไปทำอย่างอื่นเพิ่มเลยก็คือชุดนี้คือจบเลยนะครับ เดี๋ยวมาที่ รถคันนี้นะครับผม อันนี้ที่ไปถ่ายคันนู้นนะครับเพราะว่าจะได้เห็นชัดเจนว่าเป็นรุ่นนี้นะครับ คันนี้คือก็ติดตั้งคันเร่งไฟฟ้าไปแล้วพอดีจะเอาดันรางนะครับก็ใส่ไม่ได้นะครับวันนี้ก็มาวัดสัญญาณนะครับนี่เป็นตัวนี้ คือหน้าไม่ใช่เหมือนคันเมื่อกี้นะครับ นี่คันนี้เป็นเครื่องนอกนะครับ210เหมือนกันเป็น FC9J นะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูตรงที่เราจะทำการวัดสัญญาณเลยนะครับ
ใส่ข้างล่างก่อนแล้วก็ใส่ข้างบน
เนี่ยคือปลั๊กนี้ นี่ปลั๊กนี้นะเนี่ยผมถอดปลั๊กออกมาแล้ว เดี๋ยวผมจะถอดปลั๊กเพื่อที่จะวัดสัญญาณเนี่ยปลั๊กเป็นอย่างนี้เลยครับ พี่ๆที่ มีปลั๊กนี้จะอยู่ในรุ่นตัว Victor 38 Victor 38 แต่ถ้าเป็นตัวซีรีส์5ซีรีส์538ก็คือมีปลั๊กตรงรุ่นเลยนะตอนนี้แล้วก็ จะเป็นตัวดูโท300นะครับที่เป็นปลั๊กแบบนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะมา ถอดพินออกแล้วก็จะมาวัดสัญญาณ โอเคครับ โอเคครับผมวัดสัญญาณเรียบร้อยเดี๋ยวรอติดตามชมรีวิวนะครับเดี๋ยว ไปเขียนโปรแกรมใหม่แล้วก็ ทำช่องเสียบใหม่อันนี้คือผมคิดออกแล้วว่าต้องเสียบยังไงนะครับผมตอนแรกว่าจะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆตรงนี้ ตอนแรกว่าจะเสียบพินแบบนี้นะครับ ผมกลัวมันหลุดนะครับแต่ตอนนี้ผมมีไอเดียแล้วนะครับ มีไอเดียก็คือปลั๊กไม่หลุดแน่นอนนะครับผมแล้วก็แน่นนะครับผมไม่ต้องตัดต่อสายไฟเลย โอเคครับเดี๋ยวไปเขียนไดอะแกรมอะไรให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวผมจะกลับมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับผมในรุ่น Dominator 500นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าตัวใหม่ถ้าเป็น210เนี่ยจะเป็นปลั๊กเหมือนกันหมดเลยนะครับโอเคก็อีกอันนึงก็เป็น Victor 380ที่ถามมันมาเยอะ ก็น่าจะใส่ได้ แล้วก็เป็นตัวดูโท300 เป็นรถ6ล้อเล็กนะครับผม ก็ปลั๊กเดียวกัน ก็คือสามารถใช้งานได้เลย เดี๋ยวรอบหน้ามารีวิวครับผมก็รอติดตามเพจไว้นะครับ เพจช่างวินคันเร่งไฟฟ้านะครับ YouTube Facebook แล้วก็ TikTok หาผมได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกคลิปหนึ่ง โอเคครับ เจอกันครับผม สวัสดีครับ
ตัวข้างโค้งคงสิกลองอย่าโทษ